นะ นี่ให้ดูด้านหลังทีนี้นะครับนี่ ด้านหลังนี่เราจะขึ้นเป็นรองทรงดูนะ อย่างสมมติอย่างนี้มันขึ้นเป็นรองทรงขอบละฮะ
ผัดกันนี่ เปล่าค่ะเปล่า
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ โอเคดูนะ นี่นะดูด้านรองทรงนี่นะด้านหลังนะปืด ปืดนี่
มือสั่น
ปืด <laughs> โฆษณาไปด้วยออกใน YouTube บอกเบอร์โทรเขาด้วยว่าจะซื้ออะไรทรงอะไรบอกมาเอามาโชว์ตรงนี้
ช่วย
โชว์ตัวขายตัวตุ๊กตุนเนี่ยนั่น
อ๋อตะโล
ตะโลตะโลตัวละเท่าไหร่
ไฮฟรี
ให้ฟรีนั่นแหละโทรมาเลยนะ พยายามจับกล้องให้นิ่งๆอย่างนั้นแหละ มันถึง10 นาทียัง
9 นาทีแล้ว
เอาละเอาแค่10เดี๋ยวจะตัดรองทรงข้างหลังให้ดูเป็นตัวอย่างนิดนึง
กี่นาทีละ อ๋อ
เอาแค่10 นาทีแล้วก็ปลดตวัดมาหันหน้าตะออนพอครบ10 นาที ผมจะได้พูด หันมาแต่หันหน้าแต่ตะออนครับสวัสดีครับชาวเน็ตครับวันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสู้ๆชั้นหนึ่งเนาะตึกตึกครับขอบคุณครับสวัสดีครับปิดเลยครับ